5060 Ti นะเครื่องนี้ 3600 ฮะ ได้เครื่องนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้าง 3600 บาทกับการ์ดจอ RTX 5060 Ti 8 GB จาก Zotac Gaming เครื่องนี้ครับ เคสสวยมากตัวนี้ CPU นะเป็น i5 72 12 400 F 6 Core 12 thread ครับ RAM 32 GB ครับ เครื่องนี้เป็น DDR5 bus 5232 GB คู่ด้วยแนว16คูณ2จาก Corsair เป็นตัว Corsair Vengeance แล้วก็จะมีตัว motherboard เนี่ย MSI H60M Pro Series Storage ราคานี้ได้เป็น M.2 NVMe ความจุ 512 GB Read Speed 3500 High Semi City E 3000 แล้วก็จะมีตัว power supply power supply ตัวนี้เป็น 700 วัตต์ 80 พัทจาก XIGMATEK ประกันศูนย์ 5 ปี เคสที่ลูกค้าเลือกมาตัวนี้จากแบรนด์ XIGMATEK ครับ เป็นตัว XIGMATEK Alphard รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดมาเลยสำหรับเคสตัวนี้เป็นสีขาวฝาข้างด้านหน้าเป็นกระจก ด้านข้างก็เป็นกระจก Tempered Glass นะครับ ของใหม่มือหนึ่งทั้งเครื่อง 3600 จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านกับบอลมีอมทูจัดให้ผม